สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม MyDUMMy นะครับ เราจะกรอกข้อมูลผู้เสียภาษียังไง ให้ได้เสียภาษีน้อยที่สุดไปดูกันครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม MyDUMMy นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการนะครับ ลงข้อมูลผู้เสียภาษีนะครับ ถ้าเราไม่ลงแล้วเดี๋ยวมันจะปรับบังคับไปเป็น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ โดยอัตโนมัตินะฮะ ฉะนั้นแล้วเราต้องมาลงข้อมูลผู้เสียภาษีนะครับ อันดับแรกนะครับ เมื่อเราเข้ามาใน Google AdSense แล้วนะฮะ เราก็มาตรงข้อมูลการชำระเงินนะครับ แล้วก็ติ๊กตรงนี้นะฮะ เป็นบุคคลธรรมดานะครับ ถัดไปไม่ใช่นะครับ เป็นบุคคลธรรมดานะครับ อันนี้คุณเป็นพลเมืองหรือผู้พำนักของสหรัฐอเมริกาหรือไม่นะครับ ไม่ใช่นะครับ เมื่อไม่ใช่ปั๊บ เราก็มาเลือกตรง เอ่อ ดับเบิลยู แปด เบ็ดนะครับ หลังจากนั้นก็ไปกรอกแบบฟอร์มครับ ประเทศที่เป็นพลเมืองครับ เราก็หาประเทศไทยเราอยู่ไหนฮะ ไทย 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 อยู่ไหนไทย เอ่ย ไทย ไทยแลนด์ ไทยแลนด์ เลื่อนหาประเทศไทยครับ อยู่ล่างสุดเลขนะครับ เลขที่ผู้เสียภาษีนะครับ ก็ใส่เลขประจำตัวประชาชนเราไป อือฮึถัดไปปั๊บ ประเทศไทยครับ อันนี้ก็เป็นที่อยู่เรานะครับ ที่อยู่เรา ใส่จังหวัดเข้าไป อันนี้เป็นการกรอกข้อมูลนะครับ เป็นการกรอกข้อมูลนะครับ รหัสไปรษณีย์ต่อมานะครับ เราก็ติ๊กนะครับ ส่วนที่สัญญานะครับ เราติ๊กคำว่าใช่นะฮะ เป็นผู้พำนักของประเทศที่อ้างสิทธิตามสนธิสัญญานะครับ เลือกประเทศเราประเทศไทย ประเทศติ๊กตรงนี้นะครับ ติ๊กตรงผู้พำนักของประเทศที่อ้างสิทธิตามสนธิสัญญากับสหรัฐอเมริกานะครับ เราเป็นประเทศที่อยู่นอกสหรัฐอเมริกานะครับ ที่ทำสัญญาให้ทำสนธิสัญญากับสหรัฐอเมริกานะครับ เราก็ติ๊กเราก็เลือกประเทศไทยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ การบริการ Google AdSense นะครับ เราก็มาเลือกตรงนะครับ บทบัญญัติข้อเจ็ดวรรคหนึ่งนะครับ อัตราการหักภาษีณที่จ่ายก็ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่เป็นภาพยนตร์และทีวีนะครับ Google Play นะครับ กับ YouTube นะครับ เราก็บัญญัติข้อ สิบสอง วรรค สอง เอ นะครับ อัตราต่ำสุดนะ เราเลือก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิทธิอื่นๆ เราก็เลือก สิบสอง นะครับ ข้อ สิบสอง วรรค สอง เอ นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ กดถัดไปครับ นะครับ ฉันยืนยันนะครับ ได้ตรวจสอบเอกสารการชำระภาษีนะครับ เราก็กดเข้าไปดูได้นะฮะนี่กดเข้าไปดูมันก็จะลิงก์ไปอีกหน้าหนึ่งนะครับ เป็น เป็นฟอร์ม เป็นฟอร์มของเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ นะครับ ยอมรับว่าครบถ้วนถูกต้องนะครับ คุณคือบุคคลที่แสดง อยู่ในส่วนลายเซ็นใช่หรือไม่ ใช่ ฉันคือเนี่ยป๊าบกดใช่ไปครับ ใส่ชื่อครับ ชื่อที่ใช้ต้องเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับ บุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลที่ระบุ ส่วนข้อมูลประจำตัวผู้เสียภาษีได้ดำเนินกิจกรรมเกี่ยวกับ Google ในสหรัฐหรือไม่ ตรงนี้เราต้องกดคำว่าไม่นะครับ แล้วก็กดฉันรับรองนะครับ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้เป็นบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลที่ระบุไว้ในส่วน ข้อมูลประจำตัวผู้เสียภาษีนะครับ ได้ดำเนินกิจกรรมและบริการสำหรับ Google ใน อเมริกานะครับ ไม่นะครับ นะครับในข้อต่อมานะครับก็คือ นะครับคุณ กำลังระบุข้อมูลผู้เสียภาษีสำหรับโปรไฟล์ในการชำระเงิน ใหม่ หรือที่มีอยู่และยังไม่เคยได้รับนะครับ อันนี้ก็ถามว่าประมาณว่า คุณเคยได้รับเงินจาก Google AdSense หรือยังนะครับ ถ้ายังก็ตัวแรกนะครับ แต่ถ้าเคยแล้วก็กดตัวล่างนะครับ ผมเคยแล้วนะฮะ หลังจากนั้นก็กดส่งเลยนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็อัตราการหักภาษีหน้าที่จ่ายนะครับ ก็มี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราการหักภาษีหน้าที่จ่ายตามสิทธิอื่นๆก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่เป็นแบบอื่นๆนะครับ แต่ถ้าเป็นภาพยนตร์และทีวีนะครับ ก็จะหักอยู่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะฮะ มีอยู่แค่นี้ครับ ใครที่ยังไม่ได้กรอกก็ไปกรอกนะครับ ถ้าไม่กรอกแล้วเดี๋ยวมันหมดเขตมันก็จะปรับไปให้อัตโนมัติคือจะโดนไป ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังไงก็ ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามช่อง MyDUMMy ผมด้วยนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ คอมเมนต์ลงมาด้านล่างเลยนะครับ เพิ่มเติมผมได้นะครับ หรือมีข้อสงสัยอยากซักถามอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะฮะ ด้านล่างนะครับผม สำหรับวันนี้ก็คงเอาไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ